ตอบชัดเจนแล้วต่ายอรทัยเผยสถานะไผ่พงศธร เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องสาวเสียงดีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างต่ายอรทัยที่เพิ่งโสดเลิกกับแฟนล่าสุดต่ายอรทัยเปิดใจ ในรายการตีท้ายครัวนอกจากนี้พิธีกรยังได้ถามถึงเรื่องคู่จิ้นกับนักร้องหนุ่มไผ่พงศธรว่ากิ๊กกันจริงหรือเปล่าทำไมคนถึงพูดถึงเยอะกันเริ่มจากตรงไหนที่มาเป็นคู่จิ้นต่ายอรทัยเล่าว่าเริ่มมาจากเล่นละครด้วยกันเรื่องแรกเรื่องดาวจรัสฟ้าตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มจับมาเป็นคู่จิ้นกันมาตลอดเมื่อถามถึงสถานะหัวใจของต่ายอรทัยว่าตอนนี้มีแฟนไหมตอนนี้โสดไม่มีแฟนเพิ่งเลิกไปไม่ได้ปิดใจแต่ไม่มีใครมาเป็นคนไม่ตั้งสเปคว่าต้องเป็นรูปทรงหน้าตาอย่างนี้คบแล้วมีมุมมองไปทิศทางเดียวกันนิสัยใกล้เคียงกันความคิดความอ่านเหมือนเหมือนกันเมื่อถามว่าแบบไผ่พงศธรพอเป็นไปได้ไหมต่ายอรทัยจึงหัวเราะและบอกว่าไม่ได้ไผ่เป็นน้องเขาก็นิสัยดีเป็นคนร่าเริงเป็นคนมีมุกเราก็ชอบนะเป็นคนมีความรับผิดชอบมีมุกตลกมีความจริงจังในชีวิตอยู่แล้วไม่เครียดจริงๆเราก็ชอบนะหมายถึงถ้ามีคนแบบนี้โดยในรายการไผ่พงศธรส่งคลิปมาทักทายต่ายด้วยว่าอยากให้พี่ต่ายสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยพบเจอแต่สิ่งที่ดีเดินทางปลอดภัยทำธุรกิจขอให้ร่ำรวยโชคดีมีความสุขตลอดไปเป็นกำลังใจให้